สวัสดีค่ะ วันนี้น้องนิจะพาเพื่อนๆมาเล่นเกมทายคำศัพท์ภาษาจีนกันค่ะ ฉุยกัวผลไม้ หมู่กวามะม่วง
อะไรอะ
หมู่กวามะละกอ
เออ
ชีกวาแตงโมหลิวเหลี่ยทุเรียนหลงเหลี่ยลำไยเหลี่ยงอู้ชมพู่เฉิงจือต้มหงหมอต้าเงาะ อิงเถาเชอรี่
เฮ้ย
ผิงกัวแอปเปิ้ล
เฮ้ย
หูเถาองุ่น
เฮ้ย
หมังกัวมะม่วงโป้หลัวมี่ขนุนเตียงเจียวกล้วยหอมชาวเหมยสตรอเบอรี่โป้หลัวสับปะรดลี่จือลิงจีเย่จือมะพร้าวต้านจู่มังคุด
ว้าว สุดยอด